ก่อนไปเริ่มคลิปก็มาดูกับช่วงอ่านคอมเมนต์สักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ทุกคนครับผมเติมเอาแพ็คทีวี2,000 โลมันจะแถมอะไรมั่ง เอาจริงไม่ค่อยแนะนำให้เติมนะไอ้พวกแพ็คตัวละครแบบนี้มันหาเองได้ง่ายเว้ยยกเว้นแค่ไอ้พวกตัว อัปเกรดไททันคล็อกแมนแค่ตัวเดียวเลย ส่วนตัวอื่นนี่คือมันหาเองง่ายนะหาเองง่าย ขนาดพี่เล่นมาแค่ 10 กว่า EP อ่ะมีเกือบทุกตัวในเกมแล้วนะ พี่สอนตั้ง macro หน่อยครับ พี่ใช้เป็น auto click แทนครับ ไม่ใช่เป็น macro ก็พอสอนได้นะ แต่ต้องใช้บนคอมเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาสอนแล้วกัน ของพี่ส่วนมากจะใช้กับด่าน Nightmare Chapter 2 เท่านั้นด้วย เมื่อวานพี่ลองเปิดแบบทั้งวันนะ Nightmare Chapter 2 ได้มาประมาณ 6-7 ล้านนะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมกำลังจะเก็บเงินซื้อ Prime หรือ G-Man พี่ว่ามันดีทั้งคู่เว้ย จริงๆ ควรมีทั้งคู่แหละ แต่ Prime ใช้ฟาร์มด่านง่ายกว่าเยอะเลย แล้วก็นี่เลยคอมเมนต์ที่พี่สนใจคือผมใช้ Modify You Will Fall กับ Silver Titan ลง Chapter 3 อ๋อไอที่เงินคูณ 10 เอ้ย น่าสนใจนะ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้พี่ลองทำตามแล้วกันของพี่จะเป็น Chapter 4 เนาะ แล้วก็มีไอที่หลายๆ คนเนี่ยถามก็จะเป็น Throwback Nightmare เนี่ยทำยังไงให้ผ่านใช่ไหม Throwback Nightmare ปัจจุบันนะครับมีการปรับให้ยากขึ้นพอสมควรเลย เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูแต่ว่าตัวละครน่ะจำเป็นต้องมีหลายตัวมากเลย ทั้ง G-Man 5.0 ทั้ง Juggernaut อะไรเงี้ยจำเป็นต้องมีมากถ้าอย่างนั้นรีด damage ไม่ทันนะครับ อะไรวะเนี่ย ผมแนะนำลง Nightmare Chapter 1 ต้องผ่าน Nightmare Chapter 3 กับ 4 ก่อน ได้ครั้งละ 40,000 มี VIP 50,000 คูณ 2 100,000 เซตที่แนะนำคือ Shadow TV Timer Clockman Speaker Woman ทำไมต้องผ่าน Nightmare Chapter 3 กับ 4 ก่อนวะ อันนี้คือไม่เข้าใจไง งง คือมันลง Chapter 1 แต่ทำไมต้องผ่าน 3 กับ 4 ก่อนนี่แหละ เลยไม่เข้าใจ แต่ของพี่ลง Chapter 2อ่ะ มันก็ได้วันหนึ่งประมาณ 6-7 ล้านแล้วนะ แต่เดี๋ยวไปลองทำดูแล้วกันเนาะ เนี่ย สอนตั้ง macro ฟาร์มทั้งวันได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ พี่ครับ G-Man Go G-Man อะไรเอ่ยบอส คืออะไรวะ Go G-Man Remote Infinity Normal ใครอ่านแล้วเข้าใจคือ น้องเก่งมาก <laughs> พี่อ่านไม่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจว่ามันพิมพ์อะไรเว้ยทำไงให้ด่านคูณ 3 ด่านคูณ 3 จะเป็นเล่นครั้งแรกของวันเท่านั้นครับ คอมเมนต์เยอะจัดๆอันนี้คืออะไรอะขนาด Go G-Man จะแปลงได้ พี่สอนผ่าน Nightmare Chapter 7 หน่อย Nightmare Chapter 7 พี่ไม่ผ่านอ่ะ พี่ไม่ผ่านช่วง wave หลังๆเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราลองไปใช้วิธีการลงแบบ modify ไอ เงินคูณ 10 ดูละกันเนาะ ก็ใช้ Silver Titan ใช่ไหม1ตัว แต่ของเขาเป็น Chapter 3 ของพี่มีแค่ Chapter 4 เว้ย แล้วคอยกดเอาน้ำแข็งออกเอา อ่ะเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นตัว Titan Silver Camera เนาะที่เขาแนะนำมาใช่ไหม หนึ่งตัวมันคือมันสามารถ spawner ได้ โอ้ คือมันใช้เงินลงศูนย์แล้วมัน spawner ได้ก็ถือว่าดีนะ พี่ไม่เคยมาดูข้อมูลตัวนี้มาก่อนเลยเว้ย คือไม่เคยคิดจะใช้ด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าของพี่เป็น chapter 4 ของน้องที่เขาพูดเนี่ยเป็น chapter 3 ซึ่ง 4 เนี่ยมันค่อนข้างจะยากกว่า 3 เนาะ เดี๋ยวนะ chapter 4 แล้วก็ modify เป็นตัวนี้ you will fall คือไม่มีโอกาสผ่านใช่ไหม DN เงินคูณ 10 น่าสนใจ ก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันเนาะว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวไปลองทีมใหม่แล้วกันเนาะ แต่ก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 400,000 ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map 99 Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวางตัวนี้ตรงนี้ละกันเนาะ รู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยมันจะโจมตีพวกเดินเข้ามาธรรมดาไม่ได้ อาจจะแบบติดเรื่องของการบินหรือว่า hidden หรือเปล่าซ่อนตัว อ่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งให้เรากดรัวๆใช่ไหม คือครั้งแรกที่พี่เคยลงเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเราสามารถกดเพื่อคลายน้ำแข็งได้เว้ย ตอนนี้รู้แล้ว <laughs> ครั้งแรกที่ลงตั้งแต่นู่นเลยคลิปเก่าๆเลยอ๋อนี่ตัว spawner โจมตี แรงอยู่นะถี่ด้วยใช้ได้เลย หรือว่าจะผ่านจริงๆวะทุกคน ถ้าไม่ผ่านนะ มุมมองพี่คิดว่า ต้องเอาไอ้ตัว spawner ตัวอื่นมาเสริมอีกสักตัวหนึ่งน่าจะโอเคมาก โอ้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 แจ่มเลยแจ่มเลย แต่เอาจริง โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> คุณพี่ติดแช่แข็งบ่อยเกินไปหรือเปล่า มันดูแบบติดบ่อยมากเลยนะ แล้วอันนี้คือ ไอ้ที่มันมีโจมตีมันจะมีโจมตีตัวละครกับ spawner spawner โจมตีได้แต่ DPS แค่600 กว่าๆ650 เอ๊จะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ อ่ะขึ้นเลเวล2ต่อเลเวล2ก็ตีแรงขึ้นมาเป็นหลักพัน โอเคอยู่ แต่ตัวละครหลักมันจะมี Silver Storm กับพันเนี่ยโจมตี 2 อันใช้ไม่ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะ ว่าจะไปได้สักกี่ wave แต่ถ้าเท่าที่อ่านมาเขาบอก chapter 3มาผ่าน แต่อันนี้ chapter 4ไม่รู้ว่ะ chapter 3กับ4อ่ะเลือดต่างกันเยอะนะเว้ย เยอะมากเลย อันนี้ spawner ก็เลือด 40,000 และ DPS 2,000 กว่า ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งน่าสนใจมาก แต่ส่วนตัวพี่ก็ยังอวยตัว Camera Helicopter มากกว่าว่ะ อ่ะ คือเลเวล3เลเวล3ตัวหลักก็ยังตีไม่ได้นะ วาวุ่นเลยตอนนี้วาวุ่น ชิบหายแน่นอน เลเวลต่อไปใช้เงิน 300,000 กว่าๆนะครับ มันจะไหวจริงหรือเปล่าวะ พี่ว่าถ้าเราวางเฮลิคอปเตอร์ไอตัว spawner อีกตัวหนึ่งอาจจะผ่านอยู่นะ รู้สึกว่าแก๊ง spawner แบบนี้แม่ง the แบกของจริงเลย ไม่เหมือนแบบอื่นเลยเนาะคือ spawner แบบนี้แต่ละตัวแม่งโหดทุกตัวเลย อย่าง G-Man 5.0 ก็ spawner ได้เว้ยแล้วก็ตีอย่างแรงเลย สรุปคือไม่ผ่านนะครับ น้องเขาอาจจะลง chapter 3อ่ะ แล้วใช้ Modify เนี่ยผ่านแต่ของพี่ลง chapter 4 มันไม่ผ่านเว้ย เดี๋ยวขอลองปรับทีมสักนิดนึงแล้วกัน พี่ว่าพี่รู้วิธีในการลงด่านนี้แล้ว อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ขอเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเป็น Camera Helicopter นะครับ อันนี้คือ The Best Spawner ต้นเกมกลางเกม late game ด้วยถูก buff ด้วยแหละ buff ให้เลือดคูณ2 damage คูณ2มันก็เลยค่อนข้างโกงอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่า ก็จากที่ดูมาเนี่ยตัวละครถ้ามันโดนแช่แข็งเว้ยแต่ spawner มันไม่โดนไปด้วย เพราะงั้นเวลาเราเล่นกับ Modify ที่เป็นอย่างเงี้ย ใช้พวกตัว spawner น่าจะแจ่มกว่านะ อ่ะเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกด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 โอเค แล้วก็เดี๋ยววางต่อเลย นี่ Camera Helicopter วางไว้2ตัว พี่ว่าผ่านไปทุกคน น่าจะแบบผ่านแบบชิวๆเลยนะ แต่ว่าความลำบากก็เพิ่มขึ้น2เท่าเนี่ย <laughs> คือเราต้องมานั่งกดอย่างนี้รัวๆใช่ไหม แล้วคิดสภาพวาง3ตัวนะ บันเทิงเลย อ่ะ เดี๋ยววางสักตรงริมนี้แล้วกันให้มันห่างๆหน่อย เวลามันติดน้ำแข็งมันก้อนใหญ่เนาะ ทีนี้ก็น่าจะแบบกด auto up ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวกดคลายคลายไปคลายไป นี่3ตัวโหลำบากจัด <laughs> ลำบากจริงนะเนี่ย กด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 โอเค แล้วก็กด up ของเราเมื่อกี้นะครับ เรามาบ้านแตกตอน wave 14เนาะ แต่อันนี้เคลียร์เร็วแบบเร็วจัดเลย บอสยังไม่ทันได้เดินออกมาเลยบอสตายไปแล้ว สรุปคือ spawner ไอตัวที่ออกมาเนี่ยของตัว Camera Helicopter เก่งกว่าเยอะเลยนะ อันนี้ผ่านชิวจริงนะเนี่ย น่าจะผ่านแล้ว พี่ว่ายังไงก็ผ่านเว้ย damage ขนาดนี้แต่ wave บอสจะผ่านเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกว่าบอสมันเลือดโคตรเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ Camera Helicopter ตันแล้ว เหลือแค่เจ้าไททันตัวเดียวเนาะที่ยังไม่ตัน น่าจะได้นะ รอดูดีกว่า โอ้บอสเลือด87 ล้าน จริง ๆ นะ ถ้าใครจะฟาร์มอย่างเงี้ยพี่ว่า หาตัว damage แรงๆ อย่างพาม UTC มาก็ได้ มันก็น่าจะแบบเคลียร์บอสได้เร็วกว่าเว้ย พอ wave สุดท้ายยังไง เงินมันก็เหลือ ดูดิ ตอนนี้แม่งเหลืออยู่50กว่าล้านอะ ชิบหายแล้วจะผ่านปะวะ <laughs> จะผ่านไหมนอคือพี่มีไอตัวนี้แต่พี่ไม่อยากลงเว้ยไอ Watchman of Doom อะเพราะถ้าลงไปมันก็ดูแบบ พี่ปอนทำไมต้องใช้ Watchman of Doom ด้วยเนี่ยจะมารีวิวตัวนี้ไงเล่มันจะมีเด็กประเภทนี้อยู่เว้ย เอ้ยแต่ตอนนี้ตัวไททันมันตีได้นะ ตอนแรกไททันแม่งตีไม่ได้เลย แต่ตีบอสได้เว้ยตีตัวเล็กตีไม่ได้ งงมาก เอ๊จะทันปะวะ แต่พี่ว่าทันนะ ดูทรงแล้วมันน่าจะทันอยู่นะเว้ย เอ๊ะ หรือไม่ทัน เดี๋ยวนะ โอ้โห เลือดเหลือเป็น10 ล้านอะ20 ล้าน 20 ล้านเหรอ เอ้ยแต่ตัวละคร spawner เราก็จุกอยู่ตรงสะพานเยอะเว้ย อาจจะทันป่ะทันป่ะ10 ล้าน10 ล้าน โอ้โอเค ทันอยู่ทันอยู่ ได้เงินมา 65,000 คูณ 16.25%เอ้ยคูณ 16.25x โคตรเยอะเลย ใช้เวลา 5 นาที 55 วิก็ตีไว้สัก 6 นาทีแล้วกันต่อตาเนาะ และพอออกมาก็ได้เงินรวมคูณ 2 เป็น 130,000 โอ้ ถ้าตาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ 10 ตา แต่ถ้าเราตัว damage แรงๆ อย่างเช่น Prime UTC มาเสริมเนี่ย มันก็อาจจะจบเร็วกว่า อาจจะประมาณชั่วโมงละ 12 ตาเว้ย ก็ได้ประมาณล้านกว่า วันหนึ่งก็ได้ โอ้โห โอ้โหเลยนะ วันหนึ่งนี่น่าจะแบบ 10 ล้านอะน่าจะถึงนะ น่าจะหาได้ พี่ว่าทำได้เว้ย แต่ใครมันจะขยันเล่นขนาดนั้นวะ ก็ถ้าใครมีเทคนิคยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยของพี่จะเป็นบอทใช้ใน chapter 2เว้ย แล้วก็หาเงินมาอัพ G-Man อยู่ตอนนี้ดูดิ แม่งอัพที500,000อะ600,000โคตรแพงเลยอัพเยอะมาก กำลังจะปลดไงจะเอาไปผ่านด่านต่อ ด่าน Throwback แบบ Nightmare หรือ Nightmare 7เนี่ย สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือ G-Man 5.0 อันนี้มีได้คือดี แล้วก็เป็น The Juggernaut ตัวนี้ก็ถ้ามีก็ดีเนี่ย พี่อัพตันและ damage ตัน cooldown ตัน แล้วก็เงินตัน แล้วก็มีอีกตัวคือโกโจโกโจ damage ตัน cooldown ตัน แต่ว่า damage ระยะเนี่ยกำลังคิดอยู่เอาไงต่อ บอกเลยว่าใช้เงินรวมๆกันเป็น 10 ล้าน <laughs> ใช้เยอะจริงใช้เยอะจริง อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า